ครับสวัสดีครับสำหรับทุกท่านครับที่กำลังชมในส่วนของ วิดีโอนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อครับที่เรามาแนะนำ สำหรับหลายๆท่านครับที่ทำเว็บนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเว็บของสถานีวิทยุ นะครับซึ่งมันก็มีความจำเป็นอย่างสูงหลายๆคนอยากมีเว็บหลายๆคนมีสถานีแต่ไม่มีเว็บนะฮะพออยากจะมีแต่ก็ทำไม่เป็น วันนี้ครับเราก็จะมาแนะนำในส่วนของหัวข้อที่2นะครับหลังจากที่เราได้แนะนำ เกี่ยวกับเมนูต่างๆนะครับของ เว็บไซต์ไปแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมาดูวิธีการเพิ่มในส่วนของ นะครับ เมนูด้านบนตรงนี้ นะครับ ซึ่งเมนูก็จะมีเมนูเกี่ยวกับผังรายการบ้างนะครับกิจกรรมของสถานีบ้างทำเนียบดีเจบ้างหรือ ลิงก์ต่างๆนะครับที่เราต้องการที่อยากจะทำนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าใครที่ ได้รับรหัสแล้วแล้วก็ได้ดูในส่วนของวิดีโอ ในส่วนของเมนูเบื้องต้นนะครับ ในการเข้าถ้าท่านใช้ นะฮะติ๊กถูกตรง เมนูนะฮะหรือตรงที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับในการเข้าครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ พิมพ์โดเมนของท่านแล้วก็ /wp-login.php นะครับ แล้วก็จะถามถึงชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป นะครับแล้วก็บันทึกการใช้งานของฉัน นะฮะเพียงแค่นี้ครับในครั้งต่อไปท่านก็จะไม่ต้องมาใส่แบบนี้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เข้าครั้งแรกก็ให้ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ผม จะลบตรงนี้นะครับแล้วกลับมาดูว่าหลังจากที่เรากดบันทึกแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เรามาพัฒนาต่อไปคืออะไรนะครับก็คือเราไม่ต้องไปเข้าแบบวิธีแรกที่ผมบอกนะครับเราก็มาตรงนี้ได้เลย นะครับมันจะมีแถบเมนูสีดำๆด้านบนตรงนี้เนี่ยนะครับที่ระบบหรือเว็บไซต์ได้จำรหัสผ่านและก็จำข้อมูลของเราไว้แล้วนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับหน้าควบคุม เห็นไหมฮะมันก็จะเข้ามา หลังเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับก็จะมีเมนูต่างๆที่ผมได้แนะนำไป ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ เมนูนะครับที่ชื่อว่าหน้า นะครับเรามาดู และแน่นอนครับทุกๆครั้งในการพัฒนาเว็บไซต์ผมก็บอกเสมอว่า ต้องเปิดนะครับ หน้าเว็บจริงและก็หลังเว็บไซต์ไว้นะครับเพื่อดูการเปลี่ยนแปลง ในทุกๆครั้งที่เราพัฒนา นะครับ วันนี้เราจะมาดู เมนูตรงหน้านะครับเห็นไหมฮะหน้าตัวอย่าง มาดูหน้าเว็บ เห็นคำว่าหน้าตัวอย่างนะครับก็คือเมนูตรงนี้ให้สังเกตดู นะครับ เราจะทำการแก้ไขแล้วก็คลิกแก้ไข นะฮะ เห็นไหมครับ เราจะแก้ไขก็จะเป็นข้อความส่วนนี้ก็จะมาจากเว็บไซต์ต่างๆนะฮะที่เราไป Copy มาหรือ เราพิมพ์ขึ้นมาหรือเป็นข้อมูลที่เรา สร้างขึ้นมานะครับจะเป็นทั้งข้อความรูปภาพอะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้หมดเลยสามารถเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของโค้ด นะครับวิทยุออนไลน์ของเราก็ได้นะครับวันนี้ผมจะลองเพิ่มสัก 2-3 หัวข้อให้ดูนะครับ เป็นฟังวิทยุออนไลน์นะครับก็พิมพ์เข้าไปชื่อสถานีเรานะฮะ เมนูตรงนี้ไม่ควรจะยาวมากนะครับเพราะมันจะทำให้แลดูไม่สวย ข้อความตรงนี้เราก็ลบออกนะครับลบออกให้หมดเลยคุมให้หมดแล้วก็ ลบ นะครับลบออกไป ผมจะลองวางข้อความนะครับว่าฟัง วิทยุออนไลน์ นะครับแล้วก็เมนูด้านบนนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นแถบเครื่องมือที่มาจาก WordPress เลยนะครับแต่เดี๋ยวบทต่อไปผมจะสอนในการเอาปลั๊กอินที่เป็นแถบเมนูที่คล้ายกับ Microsoft Office นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Word Excel เนี่ยซึ่งมันก็จะง่ายแล้วก็หลากหลายกว่านะครับ ตัวนี้คือเราก็ใส่เข้าไป แล้วคราวนี้เนี่ยนะฮะเราจะใส่โค้ดนะฮะตัวนี้ผมจะ บอกควบคู่กันไปเลยนะครับโค้ดพอเรามาคลิกหน้านี้เนี่ยมันก็จะแปลงเป็นโค้ดต่างๆนะครับ โค้ดพวกวิทยุโค้ดแชทโค้ดนู่นโค้ดนี่นะฮะ เราก็เอามาใส่ สมมติว่าผมก๊อปโค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาวาง นะครับ สมมุติโค้ดผมเอามาจากเว็บนี้เลยนะครับ KT Thai Web นะครับคือเว็บหลักของเรา วันนี้ผมก็เข้าไปแล้วนะครับ ผมก็มาที่ตัวอย่างวิทยุออนไลน์นะฮะที่ผมทำเป็นเมนูด้านบน โอเคปิดก่อนนะครับ ผมก็มาที่แก้ไขหน้า ผมก็มาก๊อปเอาโค้ดตรงนี้ นะครับ Copy นะครับแล้วก็วางเข้าไป แล้วก็ มาที่ Visual นะครับกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะมันก็จะแสดงหน้าตาของโค้ดที่เราเอามานะครับหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ อัปเดต นะฮะพออัปเดตเสร็จปั๊บไม่ต้องมากดดูหน้านะครับพอกดดูหน้าปั๊บมันจะไปที่หน้านั้นแล้วมันจะกลับมา หน้าเดิมนี่ค่อนข้างยากผมถึงบอกให้เปิดไว้2หน้า เห็นไหมฮะ จากหน้าตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้มันเปลี่ยนไป
แต่อุณหภูมิความคิดถึงห่วง
เราลองคลิกเสร็จปั๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะมาที่หน้าวิทยุออนไลน์ของเราเราจะอาจจะใส่โค้ด แชทด้านล่างโค้ดอะไรต่อๆลงมาหลายๆโค้ดก็ได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์หรือออกแบบเข้าไปนะครับ พอจะเพิ่มเมนูใหม่ ก็ทำได้ครับ ทำเนียบดีเจสมมุตินะครับ เราออกแบบไว้ก่อนก็ได้นะครับในส่วนของข้อความเราก็อาจจะยังไม่ใส่ อาจจะเป็นผู้อำนวยการ สถานีนะครับเราก็มาจัดกึ่งกลางแล้วก็เคาะนะครับการใช้เครื่องมือเหมือนกับ Word ก็ ไปก๊อปเอารูปมาใส่นะครับ ผมแนะนำเป็นวิธีการไปอัปโหลดจากเว็บต่างๆแล้วก็ก๊อปมาใส่ดีกว่านะครับซึ่งการประมวลผล การดูหน้าเว็บจะค่อนข้างเร็วแล้วก็ง่ายกว่านะครับ พอเสร็จแล้วก็
อยากสบตาวันละ5
นะ
นาทีอยากสูดหายใจรักให้เต็มปอดอยากสิกอดให้หายคิดถึง
มันก็จะเป็นทำเนียบดีเจ วิธีการเรียงของเขาก็จะเรียงตามตัวอักษร แต่เดี๋ยวผมจะบอกการใช้เมนูขั้นสูงขึ้นไปอีกทีหนึ่ง นะครับการใช้เมนูขั้นสูงขึ้นไปอีกทีหนึ่งว่าเราจะเพิ่มลิงก์ต่างๆตัวนี้ ให้มันสวยงามมากขึ้นอย่างไรนะครับ นะฮะตัวต่อไปก็เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ผังรายการ นะครับเราก็เอาผังรายการมาใส่ก็ ออนไลน์แค่นี้ครับไม่มีอะไรเยอะ เห็นไหมฮะผังรายการถ้ายังไม่มีข้อความอะไรแล้วก็ มันก็จะเป็นว่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถที่ทำการแก้ไขผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือคลิกที่แก้ไข มันก็จะเข้ามาที่หน้าแก้ไขตรงนี้นะครับ แต่ผมจะยังไม่แนะนำสำหรับใครที่เพิ่งทำใหม่เพราะว่าอยากให้เป็นการแก้ไขอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะกลับไปกลับมา ก็ให้เป็นการแก้ไขแบบนี้เห็นไหมฮะเราเริ่มมีเมนูต่างๆซึ่งเราจะมีเมนูอะไรก็แล้วแต่ผู้สนับสนุนรายการนะครับเราก็พิมพ์เข้าไป ก็ขึ้นอยู่กับเรา ผู้สนับสนุน สถานีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็พิมพ์เข้าไป ทุกครั้งที่พิมพ์เข้าไปมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนเต็ม ให้เต็มเนี่ยมันก็แลดูสวยงามนะครับดังนั้นนี่คือส่วนของทำเนียบ ในส่วนของเมนูนะครับที่เราจะ เพิ่มเข้ามาในส่วนของสถานีของเราให้มันดูสวยงามนะครับส่วนข้อมูลอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางสถานีของท่านผังจะเป็นอย่างไรดีเจมีใครบ้างก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับดังนั้นวันนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของเมนูเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวบทต่อไปผมจะแนะนำในส่วนของการแปลงเมนูตรงนี้ให้สวยงามเพิ่มขึ้นยังไงแล้วก็ให้เป็นเมนูที่เชื่อมโยงไปหาเว็บต่างๆอื่นๆของเราได้อีกอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ชมวิดีโอครับสวัสดีครับ